สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ป .5 วันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังอยู่ที่เรื่องนี้เหมือนเดิมนะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ จะอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนที่คุณครูได้แจกไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปดูในเล่มนั้นนะ นักเรียนเปิดไปที่หน้านี้เลยค่ะ นะคะเขาบอกว่าคำชี้แจงนะเขาบอกว่าแสดงวิธีหาคำตอบต่อไปนี้ แล้วเปรียบเทียบคำตอบว่าเท่ากันหรือไม่นะคะ ดังนั้นช่องคำตอบสุดท้ายในแต่ละข้อนะคะ นักเรียนจะต้องตอบเป็นว่าคำตอบของโจทย์ที่ให้มานะคะสองฝั่งนี้เท่ากันไหมนะคะ หรือว่าไม่เท่ากันนะคะ ก็แล้วแต่คำตอบที่เรียนคิดได้นั่นเองมาดูที่โจทย์กันเลยนะคะ คำตอบของ 35 คูณ 7 นะคะ หารด้วย 5 และ 35 หาร 7 คูณด้วย 5 จะได้คำตอบเป็นอย่างไรนักเรียนสังเกตเห็นอะไรเอ่ย ตัวเลขที่เป็นอย่างไรกันนะคะ เหมือนกันหมดทุกตัวเลย แต่ที่แตกต่างกันนั้นก็คือเครื่องหมายค่ะ คูณหารส่วนอันนี้เป็นหารคูณเห็นไหมคะ เครื่องหมายเปลี่ยนแล้วคำตอบที่ได้จะเป็นอย่างไร ท่านเรียนลองคิดคำตอบไว้ในใจก่อนที่เราจะแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ นักเรียนคิดว่าคำตอบที่ได้ สุดท้ายแล้วจะเท่ากันหรือไม่นะคะ ใครคิดว่าเท่ากันลองคิดซิในใจนะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คือไม่เท่ากัน ยังไม่มีผิดยังไม่มีถูกนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้แสดงวิธีหาคำตอบเลยนะ ถ้านักเรียนลองคิดพิจารณาเหมือนกับเดาคำตอบอะเดาคำตอบไว้ในใจแล้วนะคะ เรามาเริ่มคิดกันเลยค่ะ 35 คูณ 7 หาร 5 นักเรียนเอา 35 ตั้งค่ะ คูณด้วย 7 7 5 เป็น 35 ใส่ 5 ทด 3 7 3 เป็น 21 บวกตัวทด 3 เป็น 24 ดังนั้นได้ 245 ยังไม่จบค่ะ เราต้องเอา 245 ไปหารด้วย 5 อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ 5 อะไรได้ 24 5 4 เป็น 20 ลบกันเหลือ 4 ดึง 5 ลงมาค่ะ 5 อะไรได้ 45 5 9 เป็น 45 ลบกันเหลือ 0 หมดแล้วนะคะ ดังนั้นคำตอบของชุดคำตอบแรกของโจทย์ทางนี้นะคะ ก็คือ 49 นั่นเอง ต่อไปไปดูที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งทางขวา 35 หาร 7 35 ตั้งเอา 7 ไปหาร 7 อะไรได้ 35 7 5 35 ลบกันเหลือ 0 ค่ะยังไม่จบเราเอาคำตอบที่ได้ก็คือ 5 ไปคูณด้วย 5 ค่ะ 5 คูณ 5 เป็น 25 ดังนั้นคำตอบของฝั่งทางนี้ก็คือ 25 เป็นอย่างไรคะคำตอบสองฝั่ง เท่ากันหรือไม่ เห็นด้วยตาเปล่าแล้วว่าไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้นักเรียนเขียนตอบลงไปค่ะว่า ไม่เท่ากัน นะคะ จบไปแล้ว1ข้อไม่ได้ยากเกินไปนะคะ สำหรับการทำโจทย์แบบนี้เนี่ยเขาต้องการฝึกให้นักเรียน นะคะ ลองคิดพิจารณากับตัวเองว่าถ้าเราเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ โดยที่ตัวเลขยังเหมือนเดิม คำตอบจะเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปในข้อที่2ค่ะ 54 คูณ 3 หารด้วย 9 นะในข้อนี้ 54 คูณ 3 หารด้วย 9 แต่อีกฝั่งหนึ่ง 54 เหมือนกันค่ะ แต่หาร 9 คูณด้วย 3 เปลี่ยนทั้งเครื่องหมายค่ะ เปลี่ยนทั้งตัวเลขด้วย เห็นไหมคะ คำตอบจะเป็นอย่างไร ลองพิจารณาใน ใจตัวเองอีกทีสินะ แล้วข้อ2เนี่ยให้นักเรียน ทำเองนะคะ ทำเองข้อ2 ต่อไปมาดูที่ข้อ3 ข้อ3จะมี เพิ่มเลเวลขึ้นมาอีกหน่อยก็คือมันเป็นโจทย์ที่เป็นเศษส่วนมาให้นะคะ ในชุดคำตอบ ขอโทษค่ะ ในชุดคำถามแรกนะที่ครูทำสี่เหลี่ยมเอาไว้ 42 อ่านว่านะคะ อ่านว่า 42 คูณ 4 ทั้งหมดหารด้วย 8 การที่เราขีดเศษส่วนยาวๆแบบนี้นะคะ ให้อ่านว่าทั้งหมดหมายถึงตัวชุดข้างบนเนี่ยนะคะ ที่ครูระบายเนี่ย 42 คูณ 4 ทั้งหมดเนี้ยมันส่วนด้วย 8 นะคะ ดังนั้นวิธีคิดนักเรียนจะต้องเอา 42 คูณกับ 4 ให้สำเร็จก่อน 42 คูณ 4 ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เราใส่ลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วส่วนด้วย 8 จากนั้นตัดทอนให้เหลือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ต่อไปไปดูอีกฝั่งหนึ่ง 42 คูณด้วยเศษ 4 ส่วน 8 วิธีอ่านอ่านว่า 42 คูณเศษ 4 ส่วน 8 เวลาเราคิดนะคะ 42 ตัวนี้มันเป็นจำนวนนับ ก็เสมือนว่า 42 มันส่วนด้วย 1 เอาไว้ นะคะ นึกย้อนไปถึงเรื่องเศษส่วนที่เรียนไปเมื่อเทอมที่แล้วนะ คูณด้วย 4 ส่วน 8 แบบนี้ค่ะ การคูณเศษส่วนตัวเศษก็คูณกันได้เลย ตัวส่วนก็คูณกันได้เลยนะคะ ดังนั้นจะได้ว่า 42 คูณ 4 และ 1 คูณ 8 ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ นะคะ ใส่ ในกรอบสี่เหลี่ยม จากนั้นทำอย่างไรตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำและเปรียบเทียบกันเช่นเดิมค่ะ ใครจำวิธีการคิดแบบเศษส่วนในข้อ 3 ไม่ได้นักเรียนไปเปิดแบบฝึกหัด ในตอนเทอม 1 ดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีงานที่เรียนจะต้องทำอยู่ 2 ข้อด้วยกันก็คือข้อ 2 และข้อ 3 ค่ะ นักเรียนก็อย่าลืมไปคิดทบทวนฝึกทำกันนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ